อยู่ติดชายฝั่งนะคะ ที่พักของเราก็ห่างจากชายฝั่งประมาณ 500 เมตรเดินก็ได้นะคะ แต่ร้อนก็เลยขับรถเล่นนะคะ Welcome to Carnarvon.
คือหลังจากที่เช็คอินเข้าที่พักเสร็จเราก็รีบเลยนะคะเพื่อที่จะออกมาข้างนอกนะคะมาชมบรรยากาศเมืองเล็กๆแห่งนี้เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ ในขณะที่อากาศนี่ร้อนสุดๆเลยค่ะพี่ธนัทเองก็ไม่อยากจะเสียโอกาสนะคะแม้ว่าแอร์จะเสียนะคะแต่ก็ยังอยากจะมาดูมาเที่ยวมาชมอย่างเงี้ยแต่บรรยากาศมันไม่ได้อะค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ว่าไกลมากเลยนะคะห่างจากบ้านที่พี่ธนัทอยู่ตอนนี้ถึง900กิโลเลยอะค่ะ คอยดูซิว่าเขาจะหลบเราไหม เนี่ยนะคะ ดูนะคะ เตรียมเดินแล้ว <laughs> เดินอย่างช้าๆนะดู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  อ่ะเดินอย่างช้าๆ ไม่สน เขาน่ารักดีนะคะ เขาใกล้ท่าเรือนะคะแถบนี้ก็จะเป็นบริษัทผลิตเกี่ยวกับสัตว์น้ำผลไม้อะไรพวกนี้ค่ะ
คือช่วงที่เราเดินทางอาจจะเป็นช่วง holiday นะคะ ในเมืองต่างๆเขาก็จะปิดหมดเลยนะ แฟนเขาก็เลยพามาเลาะชายฝั่ง อันนี้เป็นท่าเรือนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ออสเตรเลียเขาเป็นทวีปเนาะ เมืองส่วนใหญ่ก็อยู่ติดชายฝั่งแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะเมืองเขานะคะแต่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทะเลทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะท่าเรือของเขา
คือสะพานเนี่ยเขายาวออกนอกทะเลนะคะ แต่แฟนพี่ธนัทนี่ขับรถเหมือนจะพุ่งลงไปอะค่ะ พี่ธนัทก็เลยบอกจอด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  คือประมาณว่าตาขาวอะค่ะ กลัวรถจะหล่นลงไปในทะเล ก็เลยบอกให้แฟนจอดนะคะ ประกอบกับว่าเสียงคลื่นในทะเลก็ดังๆ คือลมนะคะ ไม่ใช่คลื่นนะคะ เปิดเสียงไม่ได้เลยอะค่ะ เมืองนี้เขาเป็นเมืองท่องเที่ยว และก็เมืองเกษตรกรรม แล้วก็เมืองผลิตเกี่ยวกับอาหารทะเลอะค่ะ คือผลิตอาหารทะเลส่งทั่วออสเตรเลียแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ แฟนพี่ธนัทก็อยู่ที่นี่มา4ปี เขาก็รู้นะคะว่าคนที่เนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรกันนะคะ อาชีพหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ ต่อมาก็เนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับการประมงทั้งหมดเลยนะ บริษัทต่างๆเนี่ยโรงงานต่างๆในแถบเนี้ยเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย คือเป็นบริษัทผลิตอาหารกระป๋องอาหารทะเลต่างๆนะคะ ซึ่งจะอยู่แถบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับอาหารทะเลอะค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นเสากระโดงเรือนะคะ ซึ่งจะมีรถเนี่ยมาจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ บริเวณนี้แฟนบอกว่าก็จะเป็นคล้ายๆ Export Import นะคะ ก็คือมีการขนส่งนะคะ ก็คือเอาสัตว์น้ำมาส่งทางนี้นะคะ และต่อจากนั้นก็ Export ออกไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับอ่าวอะค่ะ เมืองนี้ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นชามอาหารชามโตของรัฐ Western Australia นะคะ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารและก็ผักผลไม้นั่นเองค่ะ
แต่ไม่มีใครเล่นน้ำทะเลเลยนะคะ ดูนะคะ เต็มไปหมดเลย
ท่าเรือในช่วงวันหยุดนะคะ เราก็จะไม่เห็นผู้คนเขาเข้าทำงานนะคะ ก็จะมีแต่นกเนี่ยแหละค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมืองนี้เขาเป็นเมืองร้อนค่ะ ก็อาจจะลักษณะคล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยค่ะ บ้านเราก็เป็นเมืองร้อนนะเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ร้อนก็อบอุ่นนะพี่ธนัทก็เลยเอามาฝากแค่พอเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ ในทริปนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า